มา เสียงเข้าหูมันก็จะเบา แต่ว่าเสียงหนักเขาด่าหรือเขาอะไรก็ตาม หูมันก็เบา เบาแปลว่าไม่รับของหนักมาในหู แล้วก็ไม่เข้ามาในจิตของเรา จิตของเราก็จะมั่นคงขึ้น จะอดทนมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ความหมายอันนั้น ไม่งั้นเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะ ญาติโยมถ้ายิ่งทำนั่งอย่างนี้ได้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินจงกรมมานั่งใหม่มันก็ได้ใหม่ มันจะผุดมาใหม่ แต่ก็ต้องทำให้มันกระชั้นชิดแล้วก็ทำให้มันเสมอต้นเสมอปลาย มันจะเกิดใหม่ๆให้เรารู้จริงของจริงมันจึงได้ แต่มันจะรู้หลายๆอย่าง มันไม่ใช่ไม่อย่างเดียวหรอกนะ เดินเซเราก็เดินเซ เพราะอะไร เพราะสติน้อยเพราะอะไร เพราะสติน้อยไป บางทีเราเดินแทบจะล้มไป มาจากความชราเข้ามาคือแก่ แล้วก็จะตั้งตัวไม่ติดขาดสติไปบ้าง ถ้าเราทำแล้วมันก็จะตั้งตัวติดตั้งสติไว้ได้ ความรู้นั้นก็จะเกิดขึ้นด้วยตัวปัญญา หลอบรู้หาเหตุผลได้ชัดเจนและชัดแจ้ง ไม่ใช่หมายความว่าไปปฏิบัติกันแบบที่เขาสวดมนต์ไหว้พระเหตุเราเหตุใดจึงจะไม่สวดมนต์ เราต้องการจะตัดนั้นออกไป ทำให้มากที่สุด น้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรมาก เมื่อสมัยพุทธกาลนั้น พระมียี่สิบองค์ ผลัดเข้าความกรรมฐานทีละห้าองค์ สิบองค์อีกห้าองค์ไปบิณฑบาตเลี้ยงกัน ไม่ต้องเดือดร้อนญาติโยมแต่ประการใด มารับใช้ พอออกจากกรรมฐานเนี่ยพวกนั้นข่าวบ้าง พวกที่ทำกรรมฐานเก่าก็ รับบิณฑบาตมาถวาย ไม่ต้องไปสวดมนต์ ก่อนเคยทำวัดเช้าเย็นก็ตัดออกไป คือให้มีปัญหา อยู่เฉพาะนั่งปฏิบัติเท่านั้น แต่มาจากกลุ่มเช่นเด็กนักเรียนก็ต้องมีการทำวัดเช้าเย็นก็มันมาแค่สองคืนสามคืน ไม่ได้มาเจ็ดวัน ก็ต้องสวดมนต์ ไม่เคยสวดก็จะสวดในทำนองนี้เป็นต้น แต่การปฏิบัติของเราในครั้งนี้นั้น ต้องการจะปฏิบัติให้มาก มีอะไรปรากฏชัดขึ้น จึงไม่ต้องไปสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นใช้เวลาเป็นชั่วโมง ขอฝากไว้ วันนี้ตอนนี้ แผ่เมตตา หมดเวลาแล้ว การปฏิบัตินี่ ที่เราเน้นอยู่สามข้อ หนึ่งยืนหนอห้าครั้ง สองการเดินจงกรมให้ช้าสุด มันจะได้สติ รวบรวมไว้ได้ดี สาม หายใจเข้าใจออก เอาสติยัดเข้าไปตามลมหายใจให้ได้จังหวะ สามอย่างนี้เหลือเหลือใช้ แล้วก็เราจะไม่เกียจคร้านต่องานการและหน้าที่รับผิดชอบในกรรมฐาน กรรมฐานเนี่ย เป็นการกระทำให้ฐานะดีที่สุด ที่เราไม่เคยจะได้ผุดขึ้นมา นั่งแต่ละครั้งเนี่ย จะไม่เหมือนกัน เดินแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราทำจนชำนาญนะ ถึงอายุมากมายก็ตาม มันโรคภัยไข้เจ็บมันจะหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ต้องยากมากลำบาก มันต้องมีเวทนา มากมาย อย่างคนเป็นอัมพาตนอนป่วยอยู่ห้าปีผอ.ที่สกลนคร บอกให้สวดมนต์ ปาหุมกาอยู่เฉยๆแล้วหายใจให้มีสติ เข้าออกให้ท้องพองยุบให้เห็นสภาวะ มันก็เกิดปวดมากปวดจนน้ำตาน้ำตาร่วงแต่ก็ทนไม่ไหวแสดงว่าหายแล้ว การที่เราปวดเนี่ย มันเป็นเวทนาเนี่ย ทำให้เลือดลมเดินขึ้น ดีด้วยแต่ทุกคนไม่ทราบ ถ้ามันไม่ปวดเลยเนี่ยขามันชา ไปเลือดลมเดินไม่สะดวก นับวันจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเรานั่งปวดทนไม่ไหว เดิน ตรงกลม ไหล่เนี่ยมันจะปวดมาก แต่เราก็กำหนด กำหนดตัวนี้แปลว่าอดทน ต่อความลำบาก อดทนต่อการกลากกลำ อดทนต่อความเจ็บใจได้เลย ถ้าเราทำได้ เราจะทำให้จิตเคย เข้าไปในคิดให้มีสติปัญญาถึงจะเฒ่าชะเลแก่ชรา ยังไงก็ตาม จะมีสติ อยู่เสมอ และจะตายจากโลกไปนั่น สตินี่มันจะนำทางเป็นกัปตัน เดินทางไปสู่ที่หมาย ตามจุดมุ่งหมายและจิตประสงค์ จะไม่ย้อนกลับมาอีก ผู้ที่ตายแล้วย้อนกลับมาอยู่ในบ้าน เพราะห่วงสมบัติกลายเป็นโลภะ เป็นเปรตอยู่ในบ้านนั้น เรามีสติดีปลงตกแล้วเราจะตัด ภาวะได้ ของในบ้านเป็นของที่รักก็ต้องจากกันไป ไม่มีวันกลับมาแล้ว ในตัวเราก็ไม่มีอะไรดีเลย มีธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม มีแต่ของเน่าเปื่อย ข้างในไม่มีอะไรดีเลย ถ่ายออกมาเป็นมูดคูดตลอดรายการ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเถ้าถ่าน เป็นธาตุดิน ต้องฝังในดินกลายเป็นสภาวะ แต่จิตของเราที่ทำกรรมฐานไม่ตายเนี่ย เป็นอมตะ จะไปสู่สถานะใดก็รู้อยู่ทุกเวลา ความว่ารู้อยู่นั้น หมายถึงว่าเราฝึกสตินี่เอง ให้มันได้จังหวะ ได้บ้างเสียบ้างถูกบ้างผิดบ้าง ก็ยังดีนะ ยังดีกว่าที่เราไม่ทำให้มันขาดทุนเวลาไปทำไม เวลาเนี่ยมันหมดไปแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆหรือนอนสบาย นอนเนี่ยอย่างอาตมาเคยนอนมันไม่หลับหรอกนะ มันมีสติอยู่ตลอดรายการ ถ้ามีสติอยู่ในตลอดรายการมันจะหลับสมาธิ หลับสมาธิรู้ตัวอยู่ตลอด ใครเรียกปั๊บเดียวก็ตื่น กอกแกกก็ตื่น อย่างนั้นเรียกว่าหลับสมาธิ ถ้าหลับแบบที่เศร้า ขาดสติปัญญาเนี่ยมันจะหลับตลอดไปเรียกไม่จะตื่น เรียกไม่ตื่นแน่ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็มันไม่มีความสบายเลย มันจะอ่อนเพลียและเหี่ยวใจตลอดในการ เราขอฝาก ผู้ปฏิบัติไว้ ที่อาตมาเนี่ย ก็ไม่ได้ชวนโยม บอกเราจะ เข้าพละสมาบัติไม่ได้เข้ามานาน แต่แล้ว เราอยู่ว่างๆไม่ได้ทำกรรมฐานหรือ ใครจะรู้ได้ไงไม่ทำ เพราะหายใจเข้าออกเรามีอสติอยู่ เราจะหยิบอะไรก็มีสติเพราะเคยแล้ว ชำนาญแล้ว หูได้ยินเสียงสติบอกทันทีคนโกหกแท้ๆบอกแล้วไม่เคยผิดไม่เคยพลาดแต่เราต้องทำให้ชำนาญ เชี่ยวชาญชำนาญการ มองเห็นอะไรสติจะมาเลย บอกว่าของเนี่ยดีหรือชั่วประการใด คนนี้ คบได้ไหม พูดเชื่อเชื่อไม่ได้ ไม่เคยพลาด พูดเชื่อไม่ได้ ไอ้เราพูดเล่นกันอีกเรื่องหนึ่งมันคนละอย่าง แต่เห็นคนที่เดินมาศีรษะลงปลายเท้าปลายเท้าคนศีรษะมันจะเป็นอย่างนั้นนะถึงต้องให้กำหนดยืนหนอห้าครั้ง แม้พระพุทธเจ้ายอดเลย อาตมากล่าวเอาสั้นๆก็ไม่ต้องไปกล่าวถึงญาณอะไร ญาณมันจะขึ้นเองโดยสมาธิภาวนา ไม่ต้องไปรู้ล่วงหน้าถ้ารู้ล่วงหน้าแล้วเป็นวิปัสสนึก นึกก็เห็นไปเลยเป็นช่องเป็นทาง ไปเลย เขาเรียกว่านึกแล้วก็เป็น เป็นวิปัสสนึก ไม่เป็นวิปัสสคิดให้เกิดสติปัญญาเกิดประการใดนี่ชัดเจนนะ ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นของยาก อาตมาก็พูดมานานแล้ว แต่ถ้าเราทำซะเคยชินแล้วนะโยมนะ ความดีเคยชินไอ้ความชั่วไม่เข้าแน่ ทำยังไงก็ไม่ทำชั่วแน่ อันนี้ก็ สร้างฐานะให้ถึงลูกหลาน ลูกหลานจะไปเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนก็ตามที่มันเกเรเกเสไม่เอาไหน พ่อแม่เจริญธรรมเจริญนี่แปลว่ารุ่งเรืองในธรรม สัมมา สติสัมมาสมาธิ สติมาสัมปชาโนแปลว่ามีสติเนี่ยปัญญาโชติช่วง โชตนาการ เกิดแสงสว่างเป็นหนทางมรรคมันคามิฉะนั้นเราจะเดินทางมืด คลำกันไปก็ไม่รู้จะไปทางเหนือทางใต้ แต่ประการใดมันมืดแปดด้าน ถ้าเรามีแสงสว่างคือตัวปัญญาแล้วมันไม่มืด คิดอะไรมันจะโปร่งโล่งใส สมองก็จะดี ไม่เป็นสมองฝ่อ บางคนเดี๋ยวนี้เป็นสมองฝ่อกันมาก แล้วก็เส้นประสาทแตก ตายกันเมื่อเร็วๆเนี่ยตายกันสี่ห้าศพ คนอายุระดับสี่สิบห้าสิบ สมองแตก เพราะเหตุใด เส้นโลหิต มันตีบตันแก่แล้วเส้นโลหิตมันเปราะ ตั้งแต่ห้าสิบเทินขึ้นไปเนี่ยเส้นโลหิตเปราะแล้ว แต่เรามีสติสัมปชัญญะดีนะ เส้นเส้นหัวใจ มันตีบตันไปสามเส้นแล้วเหลือเส้นเดียวตายแน่ๆแต่เรามีสติกำหนดไว้ มันแน่นหน้าอกแล้วมันเสียวอยู่ที่หัวใจ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก อาตมาเคยเป็นนะ แล้วทำยังไงกำหนดตรงนี้ใหญ่เลย เพ่งจิตกำหนดสติ ไว้ที่เส้นหัวใจ รับรองเดี๋ยวจะขยาย ออกไปทันทีแล้วจะโล่ง โปร่งออกไปเลยหายใจออกแหละ ตรงนี้ไม่ต้องไปผ่าตัดได้เลยนะ บางคนไปผ่าเลย แล้วก็เอาเส้นที่ ที่น่องเนี่ย เอามาต่อ ต่อเนี่ย มันบกพร่องแล้วนะ เหมือนรถมันเก่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรให้มันบกพร่องเลยนะ บางทีไส้เน่าตัดไส้ออกไส้ออกเอาไส้พลาสติกต่อเข้าไว้ บางทีถ้ามันหลุดเลยตายเลยแน่ ตายแน่แน่ อันนี้ไอการเจริญพระกรรมฐานเนี่ยจึงมีเป็นผลงานประจำชีวิตของเราไม่ใช่น้อยท่านทั้งหลายอย่าเหนื่อยอย่าเบื่อหน่าย เจตมาที่ปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติทุกวันนะ คนอื่นไม่รู้หรอกเพราะเราปฏิบัติประจำวันเป็นกิจประจำวันที่แก้ปัญหาได้ เราแก้ปัญหาได้ตรงไหน ก็เราตาดูหูฟังอยู่แล้ว อริยบทที่เปลี่ยนอริยบทย่อยอริยบท มากเดินเดินนั่งนอน และเก็บอริยบทถ้าเรามีสติดีแล้วมันเก็บให้เอง เหมือนอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์มันเก็บให้เอง แต่กระแสไฟหมด กระแสไฟหย่อน รับรองเครื่องคอมพิวเตอร์จะตีผิดเลย ถ้าสมาธิเราไม่ดีขาดสติแล้วจะคิดผิด สติผิด ออกมาแล้วท่านจะประมาทนะ เพราะฉะนั้นเราทำสมาธิทำสติเนี่ยต้องการมีกระแสไฟในตัว กระแสไฟในตัวคืออะไรพลังงานของชีวิต ในเมื่อพลังงานของชีวิตดีแล้ว สติดีแล้วร่างกายท่าน จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ โรคกายก็ไม่มี โรคใจก็ไม่มี ชีวิตนี้ท่านก็จะรุ่งเรืองจะอายุเจ็ดสิบแปดสิบท่านก็เป็นปกติ แล้วก็สมองก็จะดี คิดอ่านอะไรก็จะปรารภ อดีตที่ผ่านมาเป็นตำรา ปัจจุบันเป็นการแก้อนาคตยังมาไม่ถึงและจะไปไม่ถึง อย่าไปปรารภ ให้ปรารภปัจจุบัน คนที่ระลึกชาติได้นั้น จากการทำสมาธิ ก็ดี ระลึกเหตุการณ์ได้คือสตินั่นเองถ้าสติมากเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจะระลึกชาติได้ ชาติแต่ปางหลัง ชาติที่แล้วมาจะกี่ชาติ ถ้าสติสูงขึ้นจะระลึกชาติไปได้ถึงแปดชาติเก้าชาติ ที่เราเกิดมาเป็นอะไร อยู่ที่ไหนบ้านเมืองอะไร เราไปบ้านเมืองตรงนั้นนะ จะรู้สึกสบายว่าอ๋อตรงนี้คล้ายว่าเรามาอยู่ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็อย่าได้นะอย่าได้กังวล ทำให้ชำนาญให้เคยชิน อย่าคิดว่าทำได้แล้วก็เลิกกันไป เหมือนอย่างบางคนไปทำบุญบอกโอ้ฉันทำแล้ว สร้างโบสถ์แล้วสร้างศาลาแล้วเลยไม่ต้องทำอีก เป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องทำอยู่ทุกวันเพราะว่าการกระทำของมนุษย์นี้มันเวียนว่ายตายเกิดเวียนไปแล้วก็เวียนมา พัดไปแล้วก็พัดมา ลมพัดไปแล้วก็ลมพัดมา แล้วก็เวียนไปแล้วก็เวียนมาหาที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสภาวะแน่นอนพระพุทธเจ้าจึงสอนจุดนี้เป็นจุดสำคัญ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดจากตรงนี้ต้องไปอยู่ตรงนั้นเกิดจากตรงนั้นต้องไปอยู่ตรงโน้น เกิดแล้วก็ต้องไปตายตรงโน้นอีกเลือกเกิดเลือกตายไม่ได้ชัดเจน แต่เราทำกรรมฐานได้แล้วในปัจจุบัน อดีตไม่เอา อนาคตไม่เอาปัจจุบันเนี่ยกรรมฐานต้องปัจจุบัน ทำให้ได้จังหวะให้ได้ปัจจุบันพอได้ปัจจุบันแล้วนั่นแหละตัวจริงอยู่ตรงนั้น ตัวจริงอยู่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าจึงห้ามระลึกชาติ ทำยังไงห้ามระลึกชาติ เพื่อไม่ให้ตกกังวลไม่ต้องเอามาคิดมันอีกต่อไปแล้ว ไอ้ที่เลี่ยงแล้วก็แล้วกันไปให้มันผ่านไปซะ เอาเดี๋ยวนี้มาคิด เอาเดี๋ยวนี้มาทำ อนาคตนี่สำคัญมาก เราทำปัจจุบันดีนะโยมนะอนาคตรุ่งเรืองแน่นอน อดีตเนี่ยที่เราทำดีมาแล้วปัจจุบันรุ่งเรือง ถ้าอดีตไม่ดี เลวมากปัจจุบันมันก็เลว แต่ปัญหาที่แก้ก็คือแก้ปัจจุบัน เลวมายังไงก็ตามเอาความดีเข้าไปแก้กลับร้ายกลายดีในปัจจุบันอนาคตก็ดีขึ้น เราจนแสนจนเราลำบากลำบนมากมายในขณะนี้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราจะแก้ไขประการใด ถ้าขนาดนี้เราจนขนาดนี้ยังไม่เอาอีกแล้วมันก็ต้องจนต่อไปจน ตลอดกี่ชาติกี่กัปกี่กันมันก็จนต่อไป มันไม่มีอะไรที่จะมีเกิดขึ้นก็ขอเจริญพรอีกข้อหนึ่งว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ไม่ใช่ของเราอย่า ถ้ามาครั้งอดีตชาตินะ มันเคยเป็นของเราจะเป็นทองหยองหรือเพชรนิลจินดามันจะต้องกลับมาหาเราแน่นอนไม่ต้องไปกังวลมันแล้ว ขอให้มีสติเจริญสมาธิภาวนาอยู่เดี๋ยวทรัพย์สมบัติจะคืนมา ถ้ามีแต่ของเราแต่ปางก่อนเดี๋ยวคนนู้นเอามาให้เดี๋ยวคนนี้ให้นั่นแหละเป็นของเรา ถ้าไม่ใช่ของเขาเขาจะรักษาไม่ได้ ถ้าเป็นของเราแล้วจะอยู่ตรงไหนมันก็ไม่หายนะ ไม่หายแน่นอน เช่นเราเก็บไว้ตรงนี้ ไม่หายมันเป็นของเราเจตมา ให้สัญญาขยายไว้ที่ทองที่ไปขุดที่มันหนีไป ต้องอธิษฐานต้องตั้งสัจจะบอกยาย ตั้งใจจะสร้างโบสถ์ให้ยายนะ ทองของยายแปดบาท อาตมาก็สร้างให้ที่วัดพรหมบุรีเอาแขวนไว้ที่ คือเขาเรียกคือ อาตมาไปอยู่กรุงเทพสี่ปี กลับมายังอยู่เลยไม่มีใครเห็นเลยไหมเนี่ยมันเป็นของเรา ถ้าไม่ใช่ของเรามันหายไป อย่าไปเสียใจนะ แต่ของเราก็ต้องอยู่ของเรา เหมือนนางวิสาขามหาอุบาสิกา มารักษาอุโบสถ แต่พระบางองค์ท่านก็บอกว่าเอาสายสร้อยสายสร้อยมาทำไมแต่งตัวทำไมเข้าวัดไม่ควรแต่งตัวไม่จริงเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านชอบสวยนะ สวยนั่นคือศีล นางวิสาขามีสร้อยมากมายแต่งตัวมาเอาของมาถวายพระพุทธเจ้าพระเจ้าไม่เคยตำหนิเลยนะแต่พระยุคยุคใหม่ยังตำหนิเนี่ยยายคนนี้แต่งตัวมากเกินไป ไม่ใช่เลยนะ พระเจ้า สอนให้แต่งตัวมีระเบียบเรียบร้อย นางวิสาขามหาอุบาสิกา มาตา แปลว่า เป็นแม่ พ่อผัวแม่ผัวก็เรียกแม่เลยนะ เพราะนำเขาเข้าทาง ที่ไม่ถูกกับพระพุทธเจ้านำให้เลื่อมใสศรัทธาต่อพระเจ้า แล้วเขาก็ได้ดิบได้ดีมีปัญญาจึงเรียกลูกสะใภ้เป็นแม่ เพราะฉะนั้นแม่บ้านการเรือนเนี่ยสำคัญมากจึงเรียกว่าคุณแม่ จะใครเป็นใครก็ตามหรือไม่ใช่เป็นลูกเขาเรียกคุณแม่ เพราะแม่บ้านการเรือนแค่ศาสตร์อันนี้เรื่องจริง ใส่ทองหยองมามากมาย แต่เวลาจะปฏิบัติธรรมจะรักษาโบสถนางวิสาขาจะถอด ออกกอง เพราะว่ามันมันมันเป็นห่วง ก็กองไว้ ก็ไม่ได้คิดอะไรใครเอาอยากได้เอาไป ปลงตกอย่างนั้นแล้วถ้าของเรามันก็อยู่ ทางบ้านเกิดขโมยเขาปล้น เขาขโมยปล้นก็เก็บขึ้นเกวียนขึ้นอะไรต่ออะไรไปหมดแล้วทั้งหมด ดังนั้น นางสาวศรีสาวชัยก็มาบอกคุณแม่ อุบาสิกา วิสาขา บัดนี้โจรเอาของมาหมดแล้วกำลังจะเดินทางไป บอกว่าไม่เป็นห่วง เธอไปบอกเขานะ แต่ของเธอของเขาเขาก็เอาไปแต่ของเราก็ควรควรจะอยู่ แต่ของเขาเอาไปเถอะ คุณแม่ไม่เป็นห่วงแล้วจะเอาบุญอย่างเดียวคือมารักษาอุโบสถปฏิบัติธรรม ยังเชตวันมหาวิหาร นางวิสาขาก็ปฏิบัติธรรม ไม่เอาไม่สนใจคือตัดปฏิโพธสมบัติสถานไม่ใช่ของเราใครอยากได้เอาไป เลยก็ไปบอกพวกโจร บอกคุณแม่สั่งมา บอกว่าการของคุณคุณเอาไปเถอะนะ ท่านไปกำลังไปทำสร้างบุญ ไปรักษาศีลไปเจริญกุศลภาวนายังเชตวันมหาวิหารต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยโจรกลับใจ เอ๊ะ โดนโจรโจรเนี่ยอย่าไปดูถูกมันไม่ได้มันมีปัญญาเหมือนกัน ปัญญาที่คิดเอ๊ะ เขาบอกมาว่าถ้าของเราก็เอาไป ของนางวิสาขามหาวิวาสิกาก็จงอยู่ต่อไป และนี่เราไม่ได้ทำมาหากิน นี่โจร โจรได้สติเลยได้สติเพราะบุญกุศลของนางวิสาขาที่ชัดเจนมากนะ พูดให้เด็กคิด ถ้าใครพูดมาเนี่ยโยมขอเจริญพร เราไม่ได้คิดเลยเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องนะ คนนี้พูดอย่างโง่เงี้ยหาเขาพูดสกปรกหาเขาพูดไม่ดีถ้าคิดสักนิด จะได้ความความดีอีกหน่อย เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะเราไม่ไม่ได้คิดเลยนะ นี่ตรงนี้เป็นจุดมุ่งหมายของกรรมฐาน โปรดทำความเข้าใจเคล็ดลับไว้ด้วย เพราะฉะนั้นโจรผู้มีปัญญา จะเป็นโจรหรือจะเป็นเสือปล้น มันก็มีของดีนะโยมนะมันก็มีธรรมะของมัน คือสัจจะ ว่าปล้นบ้านนี้จะเอาทองแต่เงินไม่เอา จะไม่ทำความเสียหายแก่กระจกของบ้าน มันมีศีลธรรมเหมือนกันแต่มันต้องการตรงนี้ ก็ขอ ขอเอาไป ก็เอาไปตามที่ต้องการ เลยผลสุดท้าย นางวิสาขาตัดปฏิโภคกังวลไม่ห่วงสมบัติพัสถานใครอยากได้เอาไปเลย แหมด้วยอำนาจบุญกุศล อันนี้น่ะ ที่นางวิสาแผ่ให้โจร แผ่ให้ศัตรู ที่มาเอาทรัพย์สมบัติขอให้เขาได้คิดเถิด ความดีของข้าพเจ้าที่ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยขอให้เขาได้คิดขอให้โจรมีสติปัญญา พวกโจรนั้นกลับร้ายกลายดีทันทีขนของคืนหมด กินในเกวียนเต็มหมดขนของเข้าสู่เรือนให้ตั้งที่ไว้เรียบร้อย ไม่มีเคลื่อนที่เลย เลยโจรนั้นก็กลับไป ได้คิดว่าอ๋อใครทำใครได้ เราไม่ได้ทำมาหากินนะผ่าไปเอาของเขาก็จะเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตัวเองในอนาคตโจรกลับใจ โจรกลับใจเพราะนางวิสาขาเจริญกรรมฐาน ทำให้โจรกลับใจได้ คนที่คิดร้ายกลับกลายดีนี่เนี่ยเรื่องทั้งหลายสำคัญมาก ขอให้โยมเอาไปคิดนะ เนี่ยเรามาสร้างความดีกันเนี่ยอย่าไม่ต้องไปห่วงของเพชรนินจินดาหายก็หายไปก็ไม่ใช่ของเรา แต่ของเราแล้วมันไม่หายหรอก ขอให้คิดให้ลึก เราทำมาหาได้ด้วยความเหนื่อยยากมากหลายหลากหลายมาด้วยความเหนื่อยเป็นของเรา รับรองไม่หาย บางคนเนี่ยทองนะ แต่กระเป๋าลืมไว้ที่วัดเนี่ยมีคนเห็นที่ไหน แต่เห็นแล้วมันก็เอาไปแล้วเดี๋ยวเจ้าของกลับมาเอาไปคืนเพราะว่าไม่ใช่ของคนอื่น นี่เนี่ยชั้นใดก็ชั้นนั้นแต่ของเราเนี่ยเราไปลักเข้ามา เราไปโกงพี่น้องมา ไม่ช้าหรอกหมดไปเลยนะ ก็ขอประทานอภัย เราไปโกงพี่โกงน้องมาไม่ใช่ของเราทำด้วยความเหนื่อยยากพ่อแม่ให้ยังไงต้องเอาอย่างนั้น เลยพ่อแม่ให้เอาเลยไปเอาเขา ไปแย่งพี่แย่งน้องมา ไม่ช้าก็หมดสิ้นปลดหมดเนื้อประดาตัว ถ้าของเราก็ต้องเป็นของเรา นี่แหละเรื่องการเจริญกรรมฐานสรุปให้ท่านฟังว่าใครทำใครได้เนี่ย ก็ไม่ต้องว่ากันแล้วนะ ใครไม่มาทำหรือใครทำไม่ต้องว่ากัน เขาทำเขาก็ได้ของเขา เราทำเราก็ได้ของเราทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย เนี่ยมันมีปิดปัญหาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ขอฝากข้อคิดไว้เท่านี้ ต่อนนี้ไปก็ขอให้เจริญกรรมฐานดูนางวิสาขาเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามที่ว่าแต่งตัวสวยๆท่านชอบ สวยจะได้เนี่ยสวยรวยดีมีปัญญาแก้ไขปัญหา เลยนางวิสาขาเอาของมามากมาย เลยก็เข้ากรรมฐานก็กลัวจะเป็นปริโภคกังวล จึงได้ถอดกองไว้ เลยกลับบ้านก็ลืม กลับไปบ้านลืม เลยพระวินัยก็อนุญาตให้เก็บได้ เก็บรูปิยะหรืออของที่เป็น เป็นทองหยองอะไรต่างๆเป็นต้น เป็นวัตถุอนามาส ตามวินัยพระเรียกว่าวัตถุอนามาส เราก็เก็บไว้ เก็บไว้ได้ แล้วก็นางวิสาขามาเอาคืน มาแล้วก็พระพุทธเจ้าให้คืนไป นางวิสาขาไม่ขอรับเพราะสมบัติในบ้านมากมายเหลือเกิน ถวายเลย ไม่เอาเลยจึงสร้างโลหะปราสาทขึ้นมาที่อินเดีย ทอง เพชรจินดาของแม่วิสาขาทั้งนั้น สร้างโลหะปราสาทขึ้นมาแต่ที่วัด วัดลาดกันดาเป็นโลหะปราสาทที่มันไม่ถูกต้องเขาสร้างจำลองไว้เฉยๆ โน่นต่อไปอินเดียโน่น นี่แหละทรัพย์สมบัติของนางวิสาขาที่สร้างบุญกุศล กลายเป็นโลหะปราสาท ให้คนดูมาต้องสองพันกว่าปีแล้วนะ ความดีเนี่ยมันอยู่ตลอดไปจะกี่พันปีก็อยู่อย่างนั้น แต่ไอ้ความชั่วนี่ก็เช่นเดียวกันมันก็ชั่วตลอดไปหลายชาติหลายกัปอนันตัง เกิดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรทุกคนนะ ใครทำใครได้นะ เป็นมหาทรัพย์มหาสมบัติ เกิดขึ้นในตัวเรา ตัวเรามีสมบัติอยู่ในตัว เรียกว่าทรัพย์ สองจะเกิดชื่อเสียง สามจะเกิดความรักไปไหนมีคนทักทายปราศัยจะทำอะไรก็มีอารักขาเทวดา เทวดาอารุกเทวดาอารักขาเราแน่นอน อันนี้เพื่อไม่เสียเวลา ก็เดี๋ยวเดินจงกรม กันหนึ่งชั่วโมงเพราะเวลาจำกัด แล้วนั่งหนึ่งชั่วโมง เอาสองชั่วโมงนะ เราก็ได้พอดีตอนหลังเตรียมตัวได้